พี่เดน บ้านเลขที่ผมอะไรนะ
บ้านเลขที่อะไร
มีเก้าอ่ะ
อ่า
มีทับมีทับ พาไปดูหมู่บ้านที่ที่เราจะไปดูนั่นแหละ
อืม
แต่เขาก็ที่หมู่บ้านนั้นเขาก็มีทีมงานที่จะแบบเพื่อทำเรื่องกู้ให้แล้วเอ้ยเราก็ลุ้นว่าแบบจะกู้ได้แบบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยแบบถ้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราก็หาเงินเพื่อจะมาเติมใส่อีกกันครับ ผ่านน้องเพิ่มใส่อีกครับเออเออได้กู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ดีใจครับพอกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เออมันเหมือนเราได้ มันก็แบบเราเหมือนเราก็ จะได้แบบเออเอาอีกเงินที่ที่เก็บไว้ส่วนแรกนี่ไปซื้อของเข้าอะไรเนี้ยก็
เออ
ก็ขอบก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็พาแม่พาหมาแมวมาอยู่แล้ว
อย่างตอนนี้คืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครบหมดแล้ว
อยู่กับพี่สาวแม่แล้วก็หมาแมวครับพร้อมค่อนข้างพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ว่าคุณตาคุณยายเขาติดเหลนที่ร้อยเอ็ดเขาไปไปมามา
ครับ
ผมเฮ็ดงานอย่างเดียวเลยครับตอนนี้แบบมุนอุ้ยปุ้ยเลย
เออความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับพอแบบได้มาอยู่พร้อมหน้ากันจริงๆแบบ
มันเหมือนหายเหนื่อยพี่มันมันหายเหนื่อยขึ้นแบบเหมือน เหมือนเมื่อก่อนตอนที่ผมยังไม่ได้มี อ่าที่ซุกหัวนอนที่เป็นของตัวเองอย่างอย่างไม่เคยมีที่ซุกหัวนอนของตัวเองอ่ะ ก็นอนนอนที่บ้านพี่เดือนพี่แบงค์ที่ที่เป็นที่บ้านพี่เดือนก็ก็ไปไปนอนที่บ้านพี่แบงค์พี่เดือนเหมือนเราก็ มันก็เราก็นอนจนชินอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันมันก็ก็เป็นก็ดีครับแต่ว่าเหมือนเหมือนพอได้มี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 บ้านมันเหมือนมันเหมือนเรา เราได้มีแม่มีพี่สาวมีหมามีแมวอยู่มันเหมือนเราได้พลังใจเวลาเราทำงานเหนื่อยๆครับมันมันเหมือนเรากลับบ้านไปเจอรู้ว่าเขาอยู่บ้านอ่ะว่าแบบเราจะได้แบบรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวอะไรแบบนี้บางทีผมบางทีผมอยู่ที่แบบเหมือนเรามาอยู่กรุงเทพเราไม่มีญาติที่เป็นคนอยู่กรุงเทพครับไม่ค่อยได้เจอกันอะไรแบบนี้มันพอมาแล้วมันมันเหมือนเราเขาอ่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เราหายเหนื่อยเรารู้ว่าเราทำเพื่อใครอะไรแบบนี้
ครับ
ครับการปักหลักครั้งนี้คือเรานับว่าเป็นประสบความสำเร็จอย่างสุดๆเลยไหมครับตอนนี้
โอ้สำหรับผมผมก็รู้สึกว่าการที่ที่ได้กู้บ้านเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ ถึงมันจะไม่ได้ได้เราไม่ได้มีตังค์ซื้อสดหรืออะไรก็จริงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็อย่างน้อยมันก็ได้เป็นสิ่งที่เราเออเก็บออมเผื่อสักวันหนึ่งเราจะได้จ่ายหมดอะไรแบบนี้มันก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับคนที่ครอบครัวอะไรแบบนี้มันมันเหมือนเป็นความฝันตั้งแต่เด็กครับพี่แล้วมัน ไปบ้านเงี้ยผมก็ชอบผมคนชอบทำอาหาร
อ่าอ่า
ทำกินกับแม่กับพี่สาวอะไรแบบนี้
มีแอบมีแอบมีแอบร้องไห้แบบเฮ้ยเก่งจังเลยร้องไห้แบบกับตัวเองอะไร
ผมไม่มีครับ มีแต่แบบแบบเสียน้ำตาให้กับขอบโต๊ะ
ครับไปชนหรอ
เดินชน
ไปเดินเตะอะไรแบบนี้
เออ
พี่เดน บ้านเลขที่ผมอะไรนะ
บ้านเลขที่อะไร
บ้านเลขที่ผม
เออไม่เอา มีลงรูปไปในไอจีไหม
ไอ้บ้านเลขที่ผมอะครับ มีเก้าอะ
อ่า
อ่า อะไร
จับแต่อะไรดี
มีทับมีทับ
เออ รู้เขามีทับ
ทับก็คือ
เมีย
มึง
ทับก็คือหนึ่ง
หนึ่งอ่าโอเค
โอเค